อ่า สวัสดีครับ T N T Plug channel นะครับผมอ่ะวันนี้เราจะมารีวิวนะครับ เนี่ย เห็นนะครับ ข้างๆไหมไวน์นะครับ นี่กำลังเป็นกระแสนะครับ ในโซเชียลเลยนะครับนี่นกหัวเราะนะครับ Laughing Bird นะครับ เป็น red wine นะ อืม เป็น dry red dry red dry red นะครับ เป็นไวน์แดงนะครับผมไม่นำเข้าจากออสเตรเลียนะครับผม ขวดหกร้อยกว่าบาทนะ หนึ่งจุดห้า ลิตร เขาบอกว่าที่เด็ดเลยนะครับ โคตรเยอะนะ ขวดเบ้อเร่อเลยดูดิ เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับ แล้วก็ผมทำคลิปไวน์นะครับ มันมีบอกประโยชน์ของไวน์เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะขึ้นกดเพื่อนๆกดดูได้นะครับ คนดูก็เป็นหมื่นละนะหมื่นหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะครับผม ก็เลยลองทำตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นกระแสนะ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมอ่าตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองกันเลยแล้วกันนะนะครับผมนะ Laughing Bird นะครับ Dry Red นะ นกหัวเราะบนต้นไม้สีแดงนะครับนี่ลองเลยนะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าไอ้ที่เขาชอบขึ้นว่า dry red อะไรนะครับ มันมีความหมายว่าอะไรนะ อ่า เดี๋ยวเรามาคุยกันตอน เขาบอกว่าผมเข้าไปดูศึกษาดูนะครับ มีพี่ๆที่เขาเป็นเซียนไวน์นะ เขาบอกว่า การจะกินไวน์เนี่ยไวน์แม่งจะกินแม่งเรื่องเยอะมากเลยนะ คือแม่งต้อง decant ไวน์ครับ ก็คือสมมติว่าไวน์แม่งบ่มมานานๆแล้วเนี่ย คุณต้องมีที่เป็นโหลเคยเห็นไหม คุณต้องเทให้มันแบบ ให้อากาศมัน flow ให้มันแบบเหมือนไวน์มันจะทำปฏิกิริยากับอากาศนะครับ มันจะรสชาติมันจะดีขึ้นหรือว่าอะไรที่จะจะเป็นนะ เห็นจะงอยจะงอยที่ไว้เทเนี่ย นั่นแหละเขาเรียก decant ไวน์นะครับ แล้วเพื่อแยกตะกอนด้วยนะ เหมือนไวน์บ่มมานานมีตะกอนอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ของเรามันไม่ได้เซียนขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวจะมาพูดถึงไอ้ dry red แล้วก็ semi dry แล้วก็ sweet นะครับ มันมันที่เขาบอกว่ามันมันเป็นความหวานของไวน์นะครับ มันคืออะไรนะ เดี๋ยวผมจะนี้ เดี๋ยวลองมาตั้งทิ้งไว้ก่อนนะนะอันนี้ก็เป็นน้ำแข็งนะ แช่เลย เปิดแล้วแช่เลย อืม อืม หอมเลย แช่ไว้กันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกบอกว่า ไอ้ที่มันเป็น dry เนี่ย dry red มันจะมีสามอย่างนะครับ ไอ้ที่มันจะขึ้นตรงขวดนะครับ มันจะเป็นการ dry เนี่ย มันจะเป็นเหมือนเป็นไวน์ที่ไม่ได้มีความหวานเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้นะ แล้วก็มีน้ำตาลน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ผลิตไวน์แบบ dry นั้นนะก็คือหมักให้น้ำตาลที่ออกจากองุ่นเนี่ยเป็นแอลกอฮอล์นะครับผม นะ เป็นแอลกอฮอล์จนหมดจนไปถึงขั้น off dry นะครับ semi sweet เนี่ยเป็นไวน์ที่ยังปล่อยให้มีน้ำตาลองุ่นอยู่บ้างนะครับ เพื่อลดความเปรี้ยวหรือเพิ่มกลิ่นหอมให้กับไวน์นั่นเอง โดยมีความหวานมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ ไอที่เป็น off dry นะ ที่ขึ้นว่า off dry นะครับ ส่วน sweet เนี่ยคือไวน์รสชาติหวาน โดยมีปริมาณน้ำตาล ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ แบบไม่ปล่อยให้น้ำตาลในองุ่นเสียไปนะเฮ้ยแม่งไวน์แม่งหลายอย่างนะครับ <laughs> ก็จะมี dry red dry white dry นะครับ แล้วก็ semi sweet แล้วก็ sweet เป็นระดับน้ำตาลความหวานนะ โอเค ประมาณนั้น เฮ้ยผมก็แช่มาแล้วแหละนะ เอาลองรินเลยดูแล้วกัน นะ อืม ลองดูครับ เปิบเดี๋ยวนะ ต้องแกว่งก่อนนะ อื้อหือ ไม่หอมเลยวะอื้อหือ อื้อหือ มันต้องบุ๋มๆก่อนนะครับ ผมดูมาเนี่ย อื้อหือ ขมๆนะครับ ขมนิดๆ ไม่หวานนะ แล้วก็หวานนิดๆ เฮ้ย หวานไม่หวานว่ะ แต่แบบ เฮ้ย อร่อยเลยนะครับ อร่อยเลย นะ แล้วเนี่ยเขาบอกว่ากินดื่มอันแรกให้บ้วนทิ้งนะครับ ปรุงปรุงปรุงแล้วบ้วนทิ้งแล้วค่อยชิมนะครับ ดังนั้นเราเสียดายนะ ไม่เอา เฮ้ย ถือว่าอร่อยเลยนะ อร่อยเลยครับ ไม่ขมมาก อร่อยเลย เดี๋ยวลองเข้าไปถ่ายข้างในนะ ให้แฟน ให้แฟนลอง ผมลองอีกเกือบหนึ่ง อืม ทีเด็ดเลย ไวน์แดงจริงนะครับ ไวน์แดงไหม อืม ดูใกล้ๆ แบ่งแล้ว อือหือ อร่อยเลยนะครับ ดื่มง่ายนะ ดื่มง่าย ไม่ขมมากนะครับ อร่อย ทำให้กินคู่กับไวน์ กินคู่อะไรก็ได้นะ ของไทยบ้านๆเรา นี่ นี่ นี่ไง คอหมูย่าง นี่ไง ปลาดุกทอด นี่ไง เดี๋ยวเราลองไปให้ แฟนชิมกันนะครับ นะ เดี๋ยวที่มันความหมายของ dry นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ข้างๆให้ดูนะ มันจะมีสามอย่างนะครับ มี dry แล้วก็ semi-sweet นะครับ แล้วก็ sweet ระดับความหวานของ องุ่นที่เขามาหมักนะครับ ตัวนี้ หาซื้อได้ ในแอดนะครับ ที่ในแอดก็มีขายนะ อ่า เซเว่นก็มีนะครับ ในแอดก็มี ซี เจ แล้ว หกร้อย หกร้อยสิบสองบาทมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เฮ้ย อร่อยเลย แล้ว หนึ่งจุดห้า ลิตรนะ ขวดบะเอกเลยเนี่ย อืม เดี๋ยวอยู่ขวดเดียวด้วย นะครับ Laughing Bird นะ นกหัวเราะนะครับ กินแล้วหัวเราะ เออ หนึ่งจุดห้า ลิตร ไป เดี๋ยวเข้าข้างใน ไปให้แฟนลองนะครับ โอเค อันนี้ให้แฟนลองนะครับ นั่งเฉยๆ เออเลส
เปียก เดี๋ยวเปียก
อ่ะ
บ้า
ไม่เอาไม่เอาเทเลส
เอาน้ำหน่อย
เป็นไงบ้าง กินง่ายนะ อร่อยนะ เทเลสแม่งโคตรซนอ่ะ ดูดิ น้ำแช่ผม ดูกับแก้มก่อนครับ กับแก้มโคตรไทยๆ
ว้า
ปลาดุกทอด คอหมูย่าง
พอแล้วพอแล้วเธอเล็ก ไม่เอาลูก
หมดแล้ว
หมดแล้ว เลอะหมดแล้ว โอเคนะครับ มันก็ตัดจบไปแค่นี้
จบไปนี่
ยกโชว์หน่อย
สองสองสอง
หมด
จริงๆ บาย ปิดคลิปโซโล่